วันนี้จะมาแพ็กการ์ดแบบ เพ่ไม่ได้ใส่อารมณ์ ไปเริ่มกัน วันนี้เราจะมาแพ็กการ์ดให้เพื่อนกัน และเป็นเพื่อนที่เราไม่ชอบด้วยเฮ้ยอารมณ์เสียพูดแล้วก็อารมณ์เสีย หยิบการ์ด และอันนี้อะไรเนี่ยปากกาเกะกะเหลือเกิน เฮ้ย นี่นะคะการ์ดเรา เราจะให้การ์ดที่เราไม่ชอบนะคะ อยู่ไหนวะ นี่พี่มาร์กนะคะ ไม่ชอบเลย อ่ะพี่มาร์กไปนะ
นี่ยังไงนะลูก
โอ้ยแล้วที่ใส่การ์ดอยู่ไหนเนี่ย ลืมไปฉันยังไม่ได้ทำ ฉันทำดีกว่า เดี๋ยวเราจะสอนทำที่ใส่การ์ดแบบฟิล์มใสๆนะคะ ตกอีกแล้วตกอีกแล้ว พูดแล้วอารมณ์เสีย โอ้ย กันไกรอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ขออนุญาตเล่น speed นะคะ ฉันไปไหนมาใจแต่ยังไงก็มีฉันตลอด นับ ติดแบบนี้ไปติดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จละ ก็จะเสร็จนานมากหนึ่งชั่วโมงเลย มาใส่การ์ดมาร์คิส พี่มาร์คหน้าแก่ขออนุญาตพูดนะคะ เลิศ ของแถม ของแถมให้แค่หนึ่งชิ้นก็พอ อ่า อะไรอะ สติกเกอร์วงบาสเหรอ ไม่ให้อะ น่ารัก เราจะให้เป็นสติกเกอร์อย่างเดียวก็พอนะคะ โอเคได้ละแล้วก็ใส่ โอ๊ย ใส่ก็ไม่ได้ ไม่ใส่แม่งละ บอกว่าจะไม่ใส่นะแต่ก็ใส่อยู่ดี นี่นะ พอ จบบริบู เออลืมสงสารเลย สงสารอะกลัวจะเขาไม่อิ่ม แถมสติกเกอร์ไปอย่างหนึ่งก็ได้นะ อันนี้ใครเนี่ย ไม่รู้จริงวุ